หลังกองพันโพสต์ข้อความน่าตกใจระบุว่าทอส่ง เอฟ สิบหก ขึ้นบิน สกัดกั้นและลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังพบเครื่องบินยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ ของเมียนมาบินเข้าใกล้ชายแดน ห้า ไมล์แต่ไม่ได้ล้ำแดนเข้ามา โดยทางเพจเปิดเผยข้อมูลเพิ่มเติมว่ามีรายงานว่าเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาหนึ่งนาทีกองทัพอากาศได้ส่งเครื่องบิน เอฟ สิบหก ขึ้นบินสกัดกั้นและลาดตระเวนตามแนวชายแดนไทยเมียนมา ด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก หลังเรดาร์ตรวจพบเครื่องบินยักษ์ หนึ่งสามศูนย์ ของเมียนมา บินเข้าใกล้ชายแดนในระยะ ห้า ไมล์แต่ไม่ได้ล้ำแดนเข้ามา โดยเป็นการนำขึ้นบินเพื่อป้องปรามและส่งสัญญาณเตือนไปยังเมียนมา ไม่ให้บินล้ำแดนไทยไว้ก่อน เพราะมีการสู้รบเกิดขึ้นอีก แฮชแท็ก เอฟ สิบหก บินสกัดกั้น หลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปมีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเช่น มันจะมีเรื่องกับเราเพราะแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ให้มันรู้กันไปสิครับ ไทยจะได้ฝูงกริปเพนตัวใหม่ตอนไหน แต่ขึ้นชื่อว่า เอฟ สิบหก ก็สุดยอดแล้ว แต่กริปเพนเหมือนฝูงหมาป่าที่ล่าเป็นฝูง นี่แหละที่อยากให้ไปทำสอยเลยถ้าซ่า ล้ำก็ส่อง จัดโซนิกบูมสักดอกสองดอกจะเป็นพระคุณยิ่งครับ